จะมาบอกในทันทีในครับ ในนี้มีชนิดหนึ่งเป็นเหลือมชนิดหนึ่งเป็นหลาม ใครคิดว่าอันนี้เป็นงูอะไรครับ
งูหลาม หลาม
หลาม อันนี้งูเหลือม
เหลือม
อ่ะโอเค เอาเอายกมือดีกว่า อันนี้อันนี้คืองู
หลาม
อ่ะใครคิดใครคิดว่างูหลามยกมือครับ
หลาม ผมว่าเนี่ยหลาม
อันนี้หลามยกมือครับ หลามยกมือ
หลาม
หลามยกมือ อันนี้คืองูเหลือมเหลือม
เหลือม
อ่ะยกมือเป็นไง
มันจะมันอ่ะ เพชร
สิ่งที่พูดตรงกันข้ามเลยผิด อันนี้คืองูเหลือม
อ้าว อ้าว
อันนี้งูหลามจำไว้ฮะ สังเกตง่ายๆงูหลามครับ หัวจะเป็นลูกธนู
ลูกธนู
เห็นลูกศรเห็นไหม
อ๋อหัว
ใครที่เป็นงูป่าหัวจับมันกัด
อ๋อหัวเป็นอย่างนี้นี่
งูหลาม
ตัววี
จะเป็นรูปธนู
นี่เดี๋ยว
อันนั้นหัวมันหลบกันนะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมหัวเนี่ยเนี่ยลักษณะเนี่ย
โอ้ยเขาขู่เหมือนกัน
งูครับอันนี้งูปากกัดครับเป็นลูกลูกศรเห็นไหมฮะ
อันนี้คือหลามใช่ไหม
อันนี้หลามครับ หลามคือจำหัวลูกลูกศรลายสเปซสปาครับไม่เป็นระเบียบคำว่าสเปซสปาไม่เป็นระเบียบลองดูงูเหลือมครับงูเหลือมจะเว้นช่อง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  มันเป็น pattern ที่เป็นระเบียบเห็นไหมอันนี้เป็นเหลือมส่วนหัวครับ เดี๋ยวผมให้ดู
หัวไม่ไม่มีสามเหลี่ยมใช่ไหม
เห็นยัง หัวคือเป็นยังไงครับ หัวน้องจะเป็นอย่างนี้ครับนี่
เส้นเดียว
หัวเป็นอย่างนี้เป็นเส้นเส้นเดียวครับเขาเรียกศรดำเส้นเดียวต่างไหมหัวต่างไหม
ต่างครับ
ลายต่างไหม
ต่างมาก
อ่าต่างกันชัดเจนนะครับส่วนทีอันนี้คืองูเหลือมอันนี้งู
งูเหลือม
หลาม
ส่วนมักจะจับที่บ้านเราทุกวันที่จับคืองูหลาเหลือมครับ หลามน้อยมากมีเหมือนกันแต่น้อยจำอย่างเดียวครับ ถ้าเห็นหัวเป็นหัวเป็นรูปรูปศรครับ หรือรูปธนู ลายเหมือนคอยีราฟอะครับ สเปซสปะไม่เป็นระเบียบ อันนี้จะเป็น pattern เลยไหมครับ เนี่ย เว้นช่องเว้นช่องมันเป็นร่างแหที่เป็นระเบียบอะครับ ชัดเจนโนเข้าใจเนาะ
ครับ
เนี่ยเพราะว่าคนก็ทะเลาะกันเยอะฉะนั้นถ้าเราไปให้ข้อมูลผิดก็จะผิดตลอด.